วันที่ เก้า มีนาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ตุ๊กตาบาร์บี้เปิดตัวสู่สายตาชาวโลกเป็นครั้งแรก ทำไมบาร์บี้ยังเป็นของเล่นอมตะของเด็กผู้หญิง เป็นไอคอนของสาวๆตลอดกาล ไม่ว่าเวลาจะผ่านมานานเท่าไหร่ ไปติดตามกัน บาร์บี้ ตุ๊กตาขวัญใจของเด็กผู้หญิงทั่วโลก มีต้นกำเนิดมาจากความรักของรูธแฮนเลอร์ ผู้เป็นทั้งคุณแม่และนักธุรกิจหญิงชาวอเมริกัน เธอสังเกตเห็นว่าลูกสาวชอบเล่นแต่งตัวตุ๊กตากระดาษ และเมื่อเธอได้เห็นตุ๊กตาบิลลิลี่ทางฝั่งยุโรป แฮนเลอร์ก็ได้ไอเดียที่จะผลิตตุ๊กตาให้ลูกสาวได้เล่นบ้าง และเมื่อตุ๊กตาแล้วเสร็จจนพอใจ เธอตั้งชื่อให้มันว่าบาร์บี้ หรือชื่อเต็มๆว่าบาบาร่ามิลิเซนโรเบิร์ต ซึ่งมาจากชื่อของลูกสาวของเธอนั่นเอง ตุ๊กตาบาร์บี้เปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ เก้า มีนาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ในงาน American International Toy Fair ที่มหานครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ตุ๊กตาบาร์บี้รุ่นแรกที่บริษัท Mattel Incorporated เป็นผู้ผลิต มีผมสีบรอนซ์ยาวตรง ผมหน้าม้า เอวบางร่างน้อย มาในชุดว่ายน้ำลายทางขาวดำแบบม้าลาย เมื่อวางตลาดในปีแรก มียอดขายสูงกว่า สามแสนห้าหมื่น ตัว มันอาจดูไม่สวยสะดุดตานัก แต่ตุ๊กตารุ่นต่อๆมา ก็ได้รับการดีไซน์ให้สวยงามชนิดมาไกลมาก จนบาร์บี้กลายเป็นต้นฉบับความงาม เป็นตุ๊กตาแฟชั่นนิสต้าตัวแม่ที่ไม่เคยตกยุค แม้เวลาจะผ่านมาแล้วกว่า หกสิบ ปีก็ตาม ประวัติศาสตร์ความสำเร็จของตุ๊กตาบาร์บี้ ส่วนหนึ่งต้องยกให้กับเทคนิคการสร้างเรื่องเล่าของผู้ผลิตที่ทำให้ตุ๊กตาบาร์บี้มีตัวตน มีครอบครัวของตนเอง มีแฟนหนุ่มชื่อเคน แถมยังสร้างกระแสรักๆเลิกๆให้อีกด้วย นั่นทำให้จักรวาลบาร์บี้ขยาย character ได้ไม่สิ้นสุด ภาพลักษณ์ของบาร์บี้เองก็พัฒนาไปมาก เพื่อไม่ให้ถูกมองว่าเป็นตุ๊กตาตัวแทนผู้หญิง ผิวขาว ผมบลอนด์ หุ่นบาง แต่ไร้สมองบาร์บี้ก็ถูกพัฒนาเป็นตุ๊กตาที่มีความสามารถหลากหลาย ของผิวสี รูปร่าง และอาชีพ เพื่อส่งเสริมความภูมิใจและบทบาทของผู้หญิงในสังคม รวมทั้งสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กผู้หญิงทั่วโลก ได้สนุกกับการแต่งแต้มสีสันและจินตนาการ ไปกับโลกของบาร์บี้ในแบบเฉพาะของตัวเอง แล้วพบกันใน episode ต่อไปที่ I'm Story Hunter